สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับสวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็9 โมงกว่าๆครับ คลิปนี้จะพามาดูเจ้าคุณปู่ครับทำหลุมสต็อกทรายครับ นี่ครับ นี่ครับ ย้ายหลุมใหม่ครับ นี่ครับ ที่ลงไปในคลิปที่แล้วนะครับนี่ครับ ย้ายเรือเข้ามาดูดแล้วครับ น้ำไม่พอใช้ครับ แมคโครตัก สุดมือแมคโครก็น้ำ ไม่พอครับ เลยต้อง เปิดทางเอาเรือเข้ามาครับนี่ครับ เอาเรือเข้ามาดูดเพื่อจะได้ความลึกครับ ที่จะได้น้ำที่มันใสนะครับนี่ครับ เพื่อจะใช้ในหมู่บ้านครับประปาครับประปาหมู่บ้านครับ เดิมก็อยู่ตรงนู้นครับ บริเวณ ที่เห็นหัวดูดขาวๆนะครับนี่ครับ ตรงนี้ครับ ทีนี้จะย้ายเข้ามาที่เดิมครับ มาตรงนี้ครับ ย้ายมาที่เดิมนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลุมนะครับ หลุมพักทรายครับ นี่ครับ ที่เวลาดูดขึ้นมานะครับ ดูดขึ้นมาแล้วทรายก็นี่ครับ จะมาโผล่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมสต็อกทรายนะครับ ดูดขึ้นมาทรายก็จะมาโผล่แล้วก็หล่นลงมานี่นะครับ หล่นนะครับทรายก็จะเข้ามาตู้ตัวนี้นะครับ เข้ามาบริเวณนี้แล้วก็จะไหลลงเนี่ยครับ แล้วก็จะเปิดทางน้ำออก ตอนนี้กำลังทำหลุมใหม่ครับ เจ้าคุณปู่ของเราครับ ส่วนเจ้าซานี่อยู่ข้างบนครับรอตักทรายใส่พ่วงครับ ตัวนี้ก็เป็น บ่อทรายบ้านโคกเพชรนะครับ เจ้าคุณปู่ครับเจ้าของขับเองครับนี่ครับดูใบครับ ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับเจ้าซันวัตนะครับ เจ้าซันวัตของเราครับ ตัวนี้แอร์ธรรมชาติครับ นี่ครับ เสียงเครื่องนิ่งครับไม่หลุดไม่อะไรเลยนะครับ สุดยอดมากครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เร่งทำนะครับ ย้ายหลุมครับ ย้ายหลุมใหม่ครับ อีกเจ้าหนึ่งอยู่นู่นครับ ตัวนี้ก็เจ้าซานี่เหมือนกันครับ อยู่นู่นครับ ลักษณะหลุมก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ ดึง หลุมก็คล้ายๆเหมือนสระบ้านเราครับ คล้ายๆสระนะครับแล้วแต่จะทำเล็กทำใหญ่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ การทำหลุม พักทรายครับเขาเรียกว่าเอาที่เข้าใจนะครับเป็นหลุมพักทรายครับ พอหลัง ที่เขาดูดขึ้นมาแล้วก็ทรายก็จะมาหล่นตรงนี้ครับ ก็จะเต็มบริเวณนี้ครับเขาถึงจะตากออกนะครับ แล้วก็จะปล่อยทางน้ำลงครับ น่าจะเข้าใจว่าน่าจะปล่อยทางน้ำลงบริเวณนั้นนะครับ เข้าใจว่าน่าจะปล่อยทางน้ำลงบริเวณนั้นครับ ดึงนะครับ หลุมก็คล้ายๆสระบ้านเรานะครับ ก็จะบริเวณนี้ครับ คนเดินเรือ บอกว่า จะดูดให้เสร็จวันนี้ครับ ครับคนเดินเรือครับ นี่นู่นครับ ตัวนี้ก็พ่อใหญ่เจอครับ มือหนึ่งประจำบ่อทรายครับ นี่ครับ รอทางน้ำระบายครับ เนี่ย หลุมก็จะประมาณนี้ครับ รอแค่ทำ ทางน้ำระบายออกครับ ก็มันต้องมีทางน้ำระบายครับ ไม่มีทางน้ำระบายไม่ได้ครับ เดี๋ยวบ่อพังครับ ต้องทำทางน้ำระบายออกด้วยครับ นี่ครับลักษณะหลุมก็ประมาณนี้ครับ ทำไว้ขนาดนี้ กว่าจะย้ายอีกบ่อนึงก็ใหญ่ครับ มันจะใหญ่กว่านี้นะครับ รากไม้เยอะครับ ก็มันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับก็ยามเช้า แสงพระอาทิตย์ครับ หลุมทักทรายก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เจ้าของขับเองครับคันนี้ครับเจ้าคุณปู่ครับ ส่วนลูกน้องให้ขับคันใหม่ครับ เสียงนิ่งมาก ไม่หลุดไม่อะไรเลยนะครับ ถือว่าโอเคครับสภาพนี้ ทำงานไม่หลุดไม่อะไรครับ สุดจัดครับ ครับ เจ้าของขับเองครับ ก็ส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าคอมเมนต์ เข้ามาได้ครับทักทายกันได้ครับ ครับขยายหลุมครับ หลุมพักทรายครับหรือว่าบ่อพักนะครับ ดูขึ้นมาก็จะมาพักตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะตัก มาวางสต็อกนะครับสต็อกก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นะครับสต็อกทรายตรงที่ซานี่ยืนนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ ก็น่าสายๆก็น่าจะได้ดูนะครับ เพราะเราไม่ได้ทำพิธีพิถันอะไรมากมายครับ เพราะว่าทำดีแค่ไหนมันก็พังเหมือนเดิมครับ ว่า ตัก ไปตักมาก็พังครับ เนี่ยบริเวณตรงนี้จะพังก่อนเขาครับเนี่ย บริเวณที่ทุ่นทรายตั้งอยู่นะครับ เนี่ยตรงนี้ครับ ที่เป็นถังเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับจะพังก่อนเขาครับ แต่ก่อนก็ขับแมคโครอยู่บ่อทรายนะครับสวัฒนานะครับ นะครับบริเวณนี้นะครับจะพังก่อนเขาครับ
ตอนแรกเรียกไปแล้วยัง นอนนอนไปนะ เอาดินได้นี่ ได้หรอแต่ยังวันนี้เวลาผมเลยเอา ตั้งมาก็จะ นี่ผมมันตั้งไว้ก็จะวัดไงนะตั้งไว้ตั้งไว้เรียกไหน ตั้งไว้นี่นะ ตั้งเลย ตั้งเยี่ยมนะ
นี่ครับ ก็สักสายๆน่าจะได้ดูดนะครับ ก็เตรียมพร้อมแล้วครับ ครับคนเรือมาขึ้นเรือแล้วครับนะครับ เตรียมที่จะดูดแล้วครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเรือดึง ตรงปาก ตะแกรงออกนิดเดียวครับ เนี่ยครับบริเวณ เหลี่ยมนะครับเนี่ยครับตรงหน้าตะแกรงครับตรงนั้นแหละครับจะพังก่อนครับ เพราะว่ายังไงยังไงก็พังครับทำดีแค่ไหนก็พังครับ บริเวณนั้นครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ